ลีซอเผยความปั่นป่วนยุคปีเตอร์ รีดคุมทัพช้างศึก ตั้งแต่ไม่มีห้องทำงานจนถูกไล่จากสนามซ้อม ลีซอธีรเทพวิโนไทย ออกมาเล่าย้อนความหลังถึงช่วงเวลาที่ปีเตอร์ รีดอดีตกุนซือชาวอังกฤษ เข้ามารับหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ว่าช่วงนั้นเต็มไปด้วยความวุ่นวาย และขาดความเป็นมืออาชีพในหลายด้าน ลีซอเล่าว่าหนึ่งในเรื่องที่สร้างความประหลาดใจกับปีเตอร์ รีดคือเมื่อเจ้าตัวขอห้องทำงานเล็กๆ ที่สมาคมฟุตบอลไทย เพื่อใช้วางแผนและทำงานอย่างจริงจัง แต่กลับถูกปฏิเสธ โดยได้รับคำตอบว่า ไม่ต้องมีหรอกทำงานที่โรงแรมก็ได้ ชิวๆไม่ต้องซีเรียส ซึ่งสร้างความงุนงงให้กุนซือชาวอังกฤษอย่างมาก เพราะเขาเป็นคนที่มีวินัย และต้องการระบบการทำงานแบบมืออาชีพ นอกจากนี้ยังมีอีกเหตุการณ์ที่ทำให้ปีเตอร์ รีดถึงกับหัวเสีย เมื่อเขาพาทีมชาติไทยไปซ้อมที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน แต่ถูกเจ้าหน้าที่สนามห้ามเข้า เนื่องจากมีการจัดแข่งขันฟุตบอลภายในองค์กรทำให้ทีมชาติไทยต้องย้ายไปซ้อมที่สนามอื่นแทน สุดท้ายรีดไม่พอใจอย่างหนัก จนประกาศยกเลิกการซ้อมในวันนั้น และปล่อยให้นักเตะพักผ่อนตามอัธยาศัย ลีซอสรุปว่าเหตุการณ์เหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความไม่เป็นระบบในวงการฟุตบอลไทยยุคนั้น ซึ่งทำให้โค้ชระดับโลกอย่างปีเตอร์ รีดรู้สึกท้อใจ และไม่สามารถทำงานได้เต็มศักยภาพ